ใช่ตัวเอง จานแดงไง
อุ้ยตัวใหญ่มาก มาเรามาให้อาหารกันเลย
อุ้ยดูดีนู่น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 
นี่นะคะแล้วก็จะให้อาหารปลา
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ช็อต feel มากเลย
กวาดลงไปกวาดให้น้อง อืม เอาเท้าเขี่ยเขี่ยไปก็ได้
ไม่เอา
โอ้
ไม่มาเลยอ่ะ
มาอยู่นั่นไง
โอ้ กินจนอ้วนหมดแล้ว
อิ่มละสิพวกเองอ่ะคนให้ทั้งวัน อิ่มละส
ปิลาคาร์ฟหน้าวัดยังไม่ได้กินข้าวเลย
อืม อิ่มแล้วดิ
กินเยอะ
อืม
ๆลองหวานไปไกลๆไหมเผื่อปลาที่อยู่ไกลๆอ่ะไม่กล้าเข้ามากิน
เอาดิ ก็ลองดูดิ ไม่ไกลเลยใช่ปะ ไกลแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ที่สุดละ
อืม อืม
เขาคงจะอิ่มกันหมดแล้วแหละ
อืม
ฝั่งโน้นน่าจะไม่ได้กินอ่ะ
ใช่ มีเจ้าถิ่นตัวใหญ่หรอ คนอื่นเขาเลยไม่ไม่มา ใช่เปล่า
ขนาดขนมปังยังกินไม่หมดเลยน่ะลอยเต็มเลยกินที่กินขว้างนะเราน่ะอยู่วัดแท้ๆ
อืม อืม <laughs> อุ้ยตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
ถ้าเป็นวัดอนันต์นะอ้วนที่อยู่ในกาฬสินธุ์แย่งกันกินปลาดุกที่วัดวัดป่าอะไรนะ ชิมาวาดอะไรที่เราไปให้อาหาร
เออเออ มัชชิมาวาดหรือเปล่าลืมชื่อ
คือแย่งกันกินแทบจะกินหัวกันอะ
อืม
บุฟเฟ่
อันนี้ เดี๋ยวไปทั้งถุงอ่ะแกะเองแล้วกันซื้อมาให้ละ
ไม่ใช่ อ่ะเธอให้บ้าง
ใช่
รีบกินแล้วก็รีบอึออกมา จะได้กินใหม่
ครับ กินทีละเม็ดเหรอเนี่ย
ดูดิน้ำอ่ะ
โถ เอ้ยทำไมกินทีละเม็ดเนี่ย
จะให้แบบบุฟเฟ่ดูขนมปังลอยมาเต็มเลย
อืม บุฟเฟ่ต์แล้วเราอ่ะ
กินทิ้งกินขว้างอีกแล้ว กินแล้วก็รีบว่ายออกไปให้ตัวอื่นเข้ามากิน
อุ้ย
อย่ากินทิ้งกินขว้างมันจะเน่าทิ้ง
<laughs>
นู่นตัวนู่นลอย
น้องน้องน้องน่าจะอยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าไม่ไม่กล้าเข้ามา
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยดูดีตัวเองตะกะตะกาม
<laughs>
ดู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 
เหมือน เหมือนดุหมาอยู่บ้านเลยอ่ะ
ดู
ใช่ไหม
โอ้ยเธอดูปลาดุกตัวนี้ดิ
มันปลาอะไรวะปลาบึกหรือเปล่า
เขาว่าปลาดุกว่ะ มันเหมือนปลาดุกจังเลยวะ นี่นะคะตอนนี้อ้วนก็ไหว้พระพรหมสีหน้าอยู่
อืม บูชาพระพรหมใช่ไหม
อืม มันไม่เข้าไปนั่งก่อนนะ นี่อ้วนก็มาไหว้พระพรหมสีหน้านะคะ เมื่อกี้ก็คือตอนที่จะไหว้ ก็คือธูปอะมันไม่มีทุกคน เนี่ย เขาบอกว่าต้องเอาธูปสิบหกดอก ทีเนี้ยเราอะได้แค่หกดอกทีนี้ก็เลยหาไปหามาเอ้าครบสิบหกดอกพอดี ก็เลยเออครบสิบหกดอกพอดีเลยว่ะพอดีเป๊ะเลย ทีนี้ใช่ไหมเราก็ หาไฟแช็กไฟแช็กก็ไม่เจอ หาไปหามาเออเจอแล้วทีนี้ก็ จุดเลยพอจุดปุ๊บ ทุกคนลมแบบลมตรงเนี้ย ลมพัดแบบแรงมากแต่ว่าแต่ว่าบริบริเวณอื่นคือเนี่ยบริเวณพวกเนี้ยพวกเนี้ย ไม่มีลมสักไม่มีลมพัดเลยแต่ตรงเนี้ยคือลมพัดแบบลมพัดใบไม้แบบอืม สงสัยนางคงจะแบบว่า นั่นแหละต้องไหว้จริงๆอะ นี่นะคะนี่ก็คือองค์หลวงพ่อปู่ใหญ่นะคะ ที่เป็นองค์ประธานของวัดแห่งนี้ ไปเราไปไหว้กันเลย ไป
สวัสดีครับวันนี้ก็ อ่าขอปิดคลิป ก่อนนะครับเพราะว่า แบตโทรศัพท์หมดอันนี้คือใช้แบต iPad ถ่าย แต่ว่าก็แบบคือสถานที่มันกว้างใหญ่แล้วก็แบบเราเดินก็แทบจะไม่หมดเลยนะครับ ก็คือว่าจะออกมาคาเฟ่ครับตอนเข้าไปบอกว่าจะเข้าคาเฟ่ ตัวนี้ <laughs> ปิดแล้ว
ปิดละ
<laughs> แต่ว่าคือกลับมาเอ้ยเดี๋ยวจะเข้าคาเฟ่แต่ว่าคาเฟ่ปิดแล้วโอเคว่าตอนนี้ก็เวลา ค่ำมืดแล้วนะครับก็จะค่ำละโอเค อืมพูดเลย
งั้นแค่นี้ก่อนนะ
แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอฝากติดตามรับชมตอนต่อไปด้วยนะครับฝาก
วัดหน้า ครั้งหน้าเราจะไปวัดไหนก็รอติดตามชม
ใช่ติดตามชมครับขอบคุณครับสวัสดี